การสำรวจดำเนินต่อไปจนพบกับสิ่งของที่ดูเหมือนจะมีคนนำมาเซ่นไหว้ผีเจ้าที่ซึ่งทำให้ทั้งคู่เริ่มสงสัยมากขึ้น ขณะทำการตรวจสอบอยู่นั้นชายคนหนึ่งก็เงยหน้าขึ้นแล้วก็ต้องชะงักเมื่อเห็นร่างสีดำอีกครั้งกำลังนั่งอยู่บนขอบผนังพร้อมกับชี้มาที่เขา ความหลอนพุ่งขึ้นจนเจ้าตัวต้องวิ่งหนีออกมาในทันที
ท็อป ไอ้ท็อป
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เฮ้ย ไหว้ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหว้ทำไม
ไอ้ท็อปเดี๋ยวมึงเชื่อกูไหม
มีมีแน่
มี
มีดอกไม้กระเทียมน้ำมนต์นี่ไง
คือมันต้องมีอะไรอะ
มึงจะมีไหมล่ะมึงจะมีกับกูไหมล่ะ
มีแน่นอน
วิ่งอีกแล้ววิ่งอีกแล้ววิ่งอีกแล้วอะไรมึงวิ่งอะไร มีอะไร
เดี๋ยวไอ้ท็อป
ใครนั่งอยู่วะ
เดี๋ยว
มันมีเหมือนร่างนั่งอยู่ที่เก้าอี้